โอเค
สวัสดีครับ วันนี้มาอีกแล้วครับ คนไทยใน LA ครับ ไม่ใช่ร้อยเอ็ดนะครับ LA ลอสแอนเจลิสนะครับผม ตอนนี้คลินิกเราจะวุ่นวายหน่อยนะครับ ลูกค้าเยอะมากเลยนะครับ มาดูกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
คนนี้เนี่ย ได้คุยเขาเนี่ยจะตกใจ
<laughs>
ทำอาหารอยู่ที่ ย่าน นักแสดง Hollywood เลยนะ หลายคนคงรู้จักชื่อดาราหลายคนแต่เราไม่เอ่ยชื่อ คนนี้เนี่ยทำกับข้าวให้เขากินมาแล้ว ร้านไหนไปตามหาเอาตอนนี้เป็นร้านลึกลับอยู่ไม่อยากให้ใครรู้เดี๋ยวไปเยอะ เดี๋ยวจะคุณภาพตก <laughs> นี่นะครับ ให้วันนี้บินคือบินมาโดยตรงเลยปะ
จริงๆมันเกิดคุณแม่ค่ะแล้วก็ พอดีว่าเพื่อน แม่เพื่อนเขามาทำแล้ว6-7 คนนะคะก็เห็นผลงานหมอใช่
ฮะ แม่เพื่อนมา6-7 คนเลยเหรอ
ใช่ จะบอกว่าพี่ ลูกค้า VIP คุณหมอหมดไม่อยากเอ่ยชื่อเหมือนกัน
เหรอ
ใช่ค่ะก็เป็นผู้ใหญ่ที่คุณหมอต้องรู้จักแหละแต่ว่าก็เลยมาปรึกษาค่ะอยากทำแค่ตาแต่ว่าคุณหมอแนะนำว่าให้ทำ baby
Baby Face Lock
face lock ใช่ก็เลยทำหน้าก็เลยตึงอย่างนี้
เพิ่งทำไปกี่วัน
<laughs> เมื่อคืนค่ะ
ฮะทำไปเมื่อคืน
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่บวมนะคะไม่เจ็บด้วย
เราจริงๆอ่ะตามมารยาทของคนอเมริกาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยถามอายุกัน
ถามได้ค่ะ
แต่ผมขออนุญาตถามเลยแล้วกันเพราะผมเพิ่งเจอพี่เขาอ่ะ
<laughs> ค่ะ41จะ42ค่ะ
อายุเท่าไหร่นะครับ
41จะ42ค่ะ
มาเริ่มทำแล้ว
ก็จริงๆไม่ได้คิดว่าจะทำ <laughs> จะทำแค่ตาแต่ว่าคุณหมอแนะนำว่า
คุณหมอชักชวน ว่า
ถ้าอยากจะตาสมัยใหม่มันก็จะต้องเฉี่ยวนิดนึงก็เลยเชื่อคุณหมอค่ะก็บอกคุณหมอจัดเลยคือยังไม่รู้เลยว่าทำอะไรไปบ้าง
ชี้ อ๋อ ผมรู้แล้วตอนแรกอ่ะ
<laughs> ตา
ตาตกมากเลย
ใช่ค่ะตาชั้นเดียวหลบในตาสองชั้นหลบใน
แล้วก็ แต่งหน้าน่าจะยากมั้งเนี่ยใช่ไหม
ก็ไม่เคยแต่งเลยค่ะปกติใช้แต่ติดขนตาปลอมเอา
ผม ไม่เคยแต่งเลย อ๋ออ่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็คือ
<laughs> จะได้แต่งหน้าแล้ว
ได้แต่งหน้าแล้ว แต่วันนี้เมคอัพมานะ
<laughs> อะไรนะคะ
เมคอัพมาบางๆ
ไม่มีค่ะหน้าสดค่ะ
เฮ้ยนี่หน้าสดเฮ้ยทำไมหน้าสดสวยเงี้ย
หน้าสดค่ะเพราะว่าเพราะรู้ว่าเขาจะล้างแผล
อ๋อเหรอ
ค่ะ
นี่คือหน้าสดนะครับใครที่ดูอยู่แล้วบอกว่า ธีรพรเนี่ยแต่งหน้าลูกค้าหน้าสดนะไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์ด้วยดูกันสดๆเลย
ไม่ ไม่ได้แต่งค่ะ <laughs> คุณหมอชมตลอดเลยค่ะตั้งแต่วันแรกว่าผิวดี
บอก คือเมืองนอกนี่อากาศเย็นไหมหรือยังไง
มันร้อนแห้งค่ะแคลิฟอร์เนียแห้งมาก
อ้าวอาจารย์นี่ไลฟ์สดอยู่เอาก่อนนะ อากาศแห้ง
ๆ <laughs> ค่ะ
แต่ว่าเคล็ดลับสำคัญเลยที่ผมคุยกับเขามาเมื่อกี้ เขาไม่กินเนื้อสัตว์แล้ว
ใช่ค่ะแต่ว่าสงสัยเพราะว่าทำกับข้าวเยอะน้ำมันเคลือบหน้า
การไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยมีผลด้วยไหมทำให้เราหน้าแบบไม่แก่และผิวพรรณมันดี
ไม่ทราบเหมือนกันนะคะแต่ว่าที่ไม่กินเพราะว่าไม่ได้เรื่องสุขภาพแต่ว่าเป็นเพราะสงสารมากกว่าแล้วก็เราทำงานอยู่ในวงการของคนที่เขาไม่ทานเนื้อมันก็เลยเหมือนกับไม่อยากทานน่ะก็เลยไม่ได้ทานมานานแล้วค่ะ
อ๋อ ครับ โอ้โหนี่คือตัวจริงเรื่องการไม่รับประทานเนื้อนะครับมีคนถามนะครับ
<laughs>
มีคนชมสวยสวยค่ะสวย
ขอบคุณค่ะ
ทำตามากี่วันแล้ว
ทำตามมาเมื่อคืนค่ะไม่ถึง24ชั่วโมง
ฮะ ทำตาเมื่อคืน
ใช่ค่ะ
นี่มันแกงกันชัดๆเอามาให้ดูกันอย่างนี้
<laughs> ก็ใช่ค่ะยังตึงอยู่นะคะแต่ว่าไม่เจ็บจริงๆที่ฟังวิดีโออื่นมาตอนแรกก็นึกว่าเขาโกหกหรือเปล่าแต่ว่าไม่เจ็บจริงๆค่ะไม่เจ็บจริง
อ๋อคิดว่า เนี่ยรีวิวเนี่ย เราดูแล้วเตรียมวันนี้เตรียมไหม
ๆเตรียมเตรียม <laughs> ไม่ได้เตรียม <laughs> ก็เดินลงมาตาบวมเลยค่ะ
ไม่มีเตรียม
ไม่ได้เตรียมค่ะ
อยู่ดีก็มาถ่ายกันเลย
ก็สระผมล้างแผลเสร็จก็ลงมาเลยค่ะ
โอ้โหนี่นะครับก่อนทำนะครับหลังทำไป1วันนะครับไม่ถึง24ชั่วโมงนะครับ ผมขออนุญาตให้ดูเลยครับเป็นคนไทยที่ LA นะครับผม แล้วก็มีความสามารถในการทำอาหารนะครับแล้วก็ไม่กินเนื้อสัตว์เลยเผื่อใครที่ชอบแนวทางประมาณนี้มาปรึกษาเขาได้ร้านอาหาร จริงๆก็อยากจะแนะนำนะแต่เขาบอกว่าคน
แนะนำก็ได้ค่ะ
ร้านเขาเยอะ ผมเปิดแวบๆก่อนแวบๆก่อน อันนี้ร้านเราใช่ไหม
เป็นอาหารวีแกนใช่ค่ะ
เป็นอาหารวีแกนนะครับ ผมขออนุญาตให้ดูแวบๆนะครับใครที่อยู่แถวนั้นนะครับ ทักทายได้เมื่อกี้มี
สตูดิโอซิตี้อ่ะกับเวสต์ Hollywood
คนไทยคนหนึ่งแอบได้ยินเราคุยกันเขาเดินมาทักเลยบอกรู้จักวันนี้คน LA มา2คนเลยนะ
ใช่อ่ะแล้วก็เมื่อวันจันทร์ก็เจอพี่คนหนึ่งมาจาก
คน
LA เหมือนกัน
LA เหมือนกันนะช่วงนี้คน LA มาเยอะมากเลยนะครับ LA หนาวเลยครับตอนนี้คนมาเยอะมากเลย
หนาวมากค่ะ
ก็เลยหนีหนาวเนาะ
จริงๆไม่ได้อยากหนีนะอยากอยู่หนาว <laughs> แต่ว่าบังเอิญ
อ๋อคือคนไทยอยากหนาว
ใช่อ่ะชอบอยู่หนาวแต่ว่ามาพอดีว่ามาวันเกิดคุณแม่แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาหาคุณหมอค่ะแต่พอมาแล้วก็ชอบแล้วก็ทำเลย
แต่ว่า อ๋อ เรียกว่าพลั้งพลาดหรือว่าโชคดี
โชคดี
<laughs> ครับ
<laughs> รอต้องรออีกเดือนหนึ่งถึงจะสวยตอนนี้มันยังไม่เข้าที่นะคะ
เอาจริงๆนะ ผมเนี่ย หยุดงานไป3วันเนี่ยผมต้องบอกตรงๆผมก็ไม่ได้เจอพี่เขาตั้งแต่วันที่มาทำนะ
ใช่อ่ะ
ผมก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวถ่ายคนนี้หน่อยเขาก็ให้รูปมาผมก็เดินหาใครวะ <laughs> จนมาเจอพี่เขาน่าจะใช่นะสีผมเนี่ย
ค่ะ <laughs> สีผม
ใช่ครับเพราะว่าหน้าแบบว่าตาเปลี่ยนแล้วก็ไม่เคยเจอกันมาก่อน
ค่ะ
เขาก็บอกไม่เคยเจอผมนะเคยดูอย่างเดียว
เคยได้ยินแต่เสียงโวยวายเนี่ย
<laughs> นี่นะครับคนไข้บอกว่าได้ยินแต่เสียงโวยวายแต่สุดท้ายก็เข้ามาทำกับผมนะครับเนี่ยทำตาเรียบร้อยแล้วก็บอกว่ามีคนชมเยอะเลยราคาเริ่มต้นเท่าไหร่เดี๋ยวรอแอดมินมาบอกแล้วครับผม
ค่ะ
พี่เขาทำราคาไหนเดี๋ยวรอแอดมินมาบอกครับทำชั้นตา สวยมาก
มาถามเองค่ะแต่ไม่บอก เป็นความลับ
ขอดูแผลไกลๆแวบๆเมื่อกี้อาจารย์กระซิบมาบอกว่าไม่ให้โชว์แผลแล้ว
<laughs>
เดี๋ยว
หันแวบๆพอครับ
อ๋อ
คนเอาไปทำตามเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเด็กวัยรุ่นดูเห็นเสร็จปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวไปกรีดหน้าตัวเองแล้วแบบไม่ได้นะเราให้ดูไกลๆพออ่ะแบบ
ได้ค่ะแต่ว่า <laughs> แต่ชั้นตาเย็บสวยมากเลยค่ะแล้วก็ด้านข้างก็คืออย่างที่เห็นไม่ให้ดูใกล้นะคะเพราะว่า
เดี๋ยวคนไปทำตาม
เดี๋ยวคนทำตามแต่ว่าเย็บสวยเป็นระเบียบมากแล้วก็ คิดว่าพอผมขึ้นมาแล้วไม่น่าจะเห็นเลยค่ะ
รอดูตอนต่อไปจาก
เดี๋ยวอีก1 เดือนมาโชว์ใหม่
นี
เดี๋ยว่วันตัดไหม
<laughs> มันตัดใหม่ก็ยังไม่เอายังไม่สวยต้อง1
คน
เดือน
เรารู้ได้ไงว่า อะไรเท่าไหร่ถึงดีไม่ดีแปลว่าเคยเจอแล้ว
ก็ที่บอกว่ามีแม่เพื่อนเขามาแล้วก็คนรู้จักอะค่ะมา6 คนแล้ว
ฮะ6 คนแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วแผลเป็นไงทุกคน
ก็สวยทุกคนเลยมา
อันนี้ไม่อวยนะ
<laughs> ใช่
ไม่อวยนะ
ก็เลยมาค่ะเพราะว่าเห็นแล้วถึงมาค่ะไม่พี่ศึกษามาก่อนเพราะว่า
ครับ
ก่อนมาทำเพราะปกติไม่เคยทำศัลยกรรม
ไม่เคยคิดเลยในหัว
เลย ไม่เคยคิดเลย
เป็นคนที่ไม่มีเรื่องศัลยกรรมในหัวเลย
คือกลัวกลัวจริงๆค่ะกลัวเรื่องศัลยกรรมแต่ว่าพอทำที่นี่ก็คือมือเบาเมื่อกี้โดนฉีดยายังไม่รู้สึกเลย
ครับ เขาฉีดยาเป็นลดบวมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ยังบอกว่าอุ๊ยฉีดเสร็จแล้วเหรอคะ
เป็นบริการของที่นี่วันนี้
ใช่ค่ะก็มีบริการไม่ได้คิดค่ะมีสระผมฟรีล้างแผล
มีคิดเงินไหมพี่
แล้วก็ฉีดลดบวมแต่ก็ให้ทิปคนสระผมไปนะคะ
โอ้โห เป็นเงินดอลลาร์หรือเปล่า
<laughs> เป็นเงินบาท
อ๋อเงินบาทนึกว่าเป็นดอลลาร์ผมจะเลิกไลฟ์แล้วผมจะไปสระผมแล้ว
เงินดอลลาร์ละลายไปหมดแล้วค่ะตอนนี้เงินบาท
อ๋อดอลลาร์ เป็นเงินบาทนะครับ
<laughs> ค่ะ
นี่นะครับใครที่ดูอยู่นะครับ มาดูกันนะครับ อายุ47เอ้ย
41
41 พูดผิด
อย่าเร่งอย่าเร่ง
41นะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่อง ก็จริงๆก็เป็นเรื่องของความกังวลส่วนตัวใช่ไหมตอนแรก
ก็รู้ว่าเป็นตาหลบในมาตั้งนานแล้วค่ะแล้วพออายุ40เนี่ยมันก็จะเริ่มถ่ายรูปแล้วจะเริ่มเห็นว่ามันเหมือนกับมันหล่นลงมานิดนึง
ครับ อ๋อคือเรารู้สึกได้เลย
ใช่ค่ะก็เลยมาปรึกษาคุณหมอใช่ค่ะ
ตอนถ่ายรูป มีอีกวิธีหนึ่งนะไม่ต้องถ่ายรูปก็ไม่ได้อีก
ใช่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ถ่ายค่ะถ่ายไกลๆใช่ค่ะ
ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจใช่ไหมกับใบหน้าเนาะแอดมินขิงมาแล้วบอกราคาหน่อย
อ้าวสวัสดีครับ
ไปบอกราคา
เมื่อกี้ถ่ายอีกคนนึงอยู่ครับ
คนดูหน่อย โหถ่ายนานเลยคนสวยเจอคนสวยที่ถ่ายนานเลยเมื่อ
ใช่
<laughs> เออไม่พี่ไม่สวยอะไปถ่ายคนอื่น
กี้ <laughs> ไอ้นี่ผมก็อยู่กับพี่นานนะเพราะพี่ก็สวย
เฮ้ย พี่ก็สวย
แต่ว่าคือผมไม่รู้ว่าพี่มีแฟนหรือเปล่าไงแฟนพี่ว่า
<laughs> ไม่มีอะมีแต่สามีแต่ยังไม่มีแฟนนะ
อ่า
อ๋อเหรอโอเคงั้นจบไลฟ์เลย <laughs>
<laughs> อ่า
บอกราคาหน่อย
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนผม
ได้
ครับ
สวัสดีครับผมแอดมินบิ๊กนะครับกำลังจะอ่านคอมเมนต์นะครับ
ค่ะ
สวยค่ะเอ้ยแต่พี่อ่านไปเยอะแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้อ่านเลยฮะ
อ่านแป๊บ
อ่า
พี่อ่านหน่อยให้คนไข้อ่านหน่อย
อ๋อมันอ่านให้ฟังหน่อยเถอะ <laughs> ก็ส่วนใหญ่ก็ถามราคานะคะ
อ่า
แล้วก็เขาชมพี่เยอะนะ
ชั้นตาสวยจริงๆค่ะแล้วก็ถามว่าก็บวมแต่ว่าก็คิดว่าไม่ได้บวมเยอะอย่างบางคนที่เข็มที่ทำที่อื่นนะก็ม่วงนะแต่ของพี่มันไม่มีช้ำอ่ะ
อืมเนี่ยเขาบอก
ที่ ให้ดูเองว่ามันไม่มีช้ำจริงๆอ่ะไม่มีรอยเขียว
อ่า แต่ว่ารอยแผลเนี่ยผมขออนุญาตไม่โชว์นะผมกลัวคนเอาไปทำตาม บางคนดูเสร็จเอ้ยเดี๋ยวทำเองก็ได้นี่เอามีดกรีดหน้าไม่ได้นะ
ไม่ได้
ต้องมาที่
ไม่ค่ะ
ไม่ได้
นี่นะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ค่ะต้องใช้
อ่า
professional
แล้วที่นี่โปรจริงไหม
เนี่ย
<laughs> โปรจริงๆค่ะก็คือเมื่อกี้เพิ่งเห็นแผลตัวเองนะคะหลังจากที่ทำเมื่อคืนก็ใช่อ่ะ
ส่องกระจกดู
ก็เห็นว่าเย็บละเอียดจริงๆค่ะละเอียดมาก
ฝีเข็มนี่เป็นไง
อืม
ๆถี่ยิบ
กริป กริป
<laughs> ถี่ยิบจริงๆค่ะ
โอ้โหอันนี้คือคนไข้ชมเองเลยนะ
ฮะ
ค่ะ
อ่า
บอกราคาก่อน
อ่า
ราคาทำตาเริ่มต้นที่35,000 บาทนะครับแต่ถ้าในกรณีตัดหนังตาเนี่ยจะราคาเริ่มต้น55,000จนถึง75,000นะครับ
อ่า
อ่า
อ่าโอเค นั่งเงาบัง
เงาวะ
<laughs>
แล้วเคล็ดลับการดูแลตัวเองเนี่ยนอกจากไม่กินเนื้อสัตว์แล้วเนี่ย ทำอะไรอีกไหมมีแนะนำหน่อย
ก็ไม่ค่อยนะคะส่วนใหญ่อารมณ์ดีนะ
ครับผม เป็นคนลมดี
อารมณ์ดีแล้วก็นั่งสมาธิสวดมนต์ค่ะก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้กินอาหารเสริมไม่ได้ทำ
โอ้โห
facial
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ทานน้ำเยอะด้วยเป็นคนไม่ได้ทานน้ำเยอะแล้วก็ออกกำลังกายก็นานๆครั้ง <laughs> ก็ไม่เชิงค่ะเพราะทำงานเช้า
โอ้โห เป็นสายขี้เกียจ อ๋อทำงานเชฟมันหนักอยู่แล้วเนาะ
ทำงานแต่เช้าใช่ค่ะก็ทำงานเสร็จก็จะว่างตอนบ่ายถึงจะได้เอาหมาไปเดินมั่ง
อ๋อ อ๋อ โอ้โห
อยู่ที่นู่น
คือพาหมาไปเดินก็เหนื่อยแล้ว
จะเป็น แต่เดินหมาวันละประมาณ9 กิโลค่ะ
โอ้โห
<laughs>
โอ้
เดิน9 โลนี่ก็เหนื่อยนะ
ก็ไกล
ก็เหมือนออกกำลังกายไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะก็คือเดินขึ้นลงเขา
ผมขออนุญาต
อืม
ก่อนทำนะครับเมื่อกี้ผมก็ยังไม่ได้เห็นเลย
<laughs>
ตกใจไหม
เออ
สะเทือนใจนะเห็นรูปเนี่ย
เฮ้ยก็ไม่
แบบชั้นตา
ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะ
ไม่ใช่ไม่ได้น่าเกลียดว่าการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลง
<laughs> อ๋อเดี๋ยวต้องรอหายบวมก่อน
หายบวมก่อนเขาบอกว่าบวมน้อยนะคนคอมเมนต์มา
มี คนดูเขาเพิ่งฉีดยาลดบวมไปเมื่อกี้ปุ๊บยุบเลย
รอ โอ้
มา
แต่ก็ยังบวมอยู่แต่บวมน้อยอ่ะ
<laughs> อ๋อ
คือก่อนทำมีปัญหายังไงบ้างฮะ
กังวลใจตรงไหน
ก็ตอนเพราะว่าไม่เคยทำมาเลยค่ะไม่เคยหมายถึงว่าไม่เคยกรีดหน้าไม่เคยทำอะไรก็เลยกลัวถามว่าความดันขึ้นนิดนึงตอนที่เขาวัดนะคะเพราะว่าเรื่องจากที่ไม่เคยทำแต่พอเขาคุยไปเรื่อยๆก็รู้สึกสบายใจเพราะว่าหนึ่งคือเคยเห็นผลงานของคนอื่นมาแล้วนะคะ
อธิบายเลยอธิบายแล้ว
อืม
ก็เลยไม่
ไว้ใจ
ได้เครียดอะไม่เครียด
อ่า
แค่กลัวส่วนตัวว่าเหมือนกลัวเจ็บอะ
อ่า
แต่มันไม่เจ็บ
<laughs> สรุปไม่เจ็บใช่ไหม
อ่า
ไม่เจ็บค่ะมันตึงจริงๆมันอ่ะไม่ได้โกหกก็คือตาเนี่ยไม่รู้สึกเลยอันเนี้ย
ชิล
<laughs> ไม่รู้สึกเลยจับได้เลยอะ
ไม่ได้ใจเย็นๆอย่าไปใจเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับ
แต่ว่า ข้างๆก็คือตึงตึงตึง
ตึงเลยนะ
อ่
เฉยๆ
ครับผม
า
ค่ะ
อ่า
อันนี้คือรูปก่อนทำ facelock ด้วยใช่ไหมฮะ
รูปเมื่อวานนี้เลยค่ะ
อ๋อ
ก่อนทำทุกอย่าง
คือจริงๆล่ะมา
ก่อนทำทุกอย่าง
ลงเครื่องมาหน้านี้เลย
ใช่ค่ะจริงไม่ค่ะจริงๆมาทำแต่ตา
เจตนาคือมาทำตา
ทำตาแต่ว่า คุณหมอบอกว่าให้ทำ facelock บนเพราะว่าตามันจะได้เฉี่ยว
ไปเรียกหมอมาไปเรียกหมอมาเลยทำไมทำกับคนไข้แบบนี้ คนจะดูจะได้รู้
เชื่อเชื่อคุณหมอเพราะว่าท่านมีประสบการณ์นะเนาะเขาก็คือสุดท้ายคุยไปคุยมาก็คุณหมออยากทำอะไรทำเลยก็
อ่า เราเชื่อเขาเนาะ นอนอย่างเดียว
นอน <laughs> ก็คือให้คุณหมอจัดเลยอ่ะ
อ๋อ
ก็คือตอนแรกไอเดียของพี่คือซับบาว
อ๋อยกคิ้วยกคิ้ว
ยกคิ้วขึ้นไปเพื่อเก็บส่วนเนื้อที่มันเกินนะคะ ก็คือไว้ใจคุณหมอ
เอาอาจารย์มาแล้วครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
แม่คุยคุยหน่อยคุยหน่อยครับ
อ้าวสวัสดี
<laughs>
เออ
กลับกล้องก่อนกลับกล้องก่อน
คุณพี่เขาอยู่อเมริกาเนาะ
ค่ะ
มาเมืองไทยได้กี่เดือนแล้ว
มาประมาณ3 อาทิตย์ค่ะ
3 อาทิตย์แต่ว่าเพิ่งทำตากับทำหน้าเมื่อคืนใช่ไหม
ค่ะ เมื่อยังไม่ถึง24 ชั่วโมงค่ะ
เออเมื่อคืนคืออันนี้เราเรียกว่าเราทำ ตาให้เป็นรูปเป็น shape ที่สวยงามนะ เป็นตาสไตล์เดียวกับ เขาเรียกว่าลิซ่า
อ่า
อะไรเงี้ย หน้าตาเหมือนลิซ่าแล้วนะ
นี่เหมือนแม่ลิซ่าเลยอะเพราะว่าแก่
เออ ตอนนี้ลิอะไรก็ไม่รู้เนาะ
ลิอาดลิอาด
โล โลซ่าโลซ่า
โล
ลิ
ซอสมะเขือเทศ
อย่า
อันนี้เป็นลิอาดลิอาดจะเป็นลิซ่า
ซอสมะเขือเทศนะ ทีนี้ก็เลย ลืมตาโตสิครับ
ได้ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมก็เนี่ยเห็นไหม
โอ้ยสวยสวย
คือคนไทยเราเนี่ยผิวสีอย่างเงี้ยอยู่ที่อเมริกาเนี่ยนะ อยู่แคลิฟอร์เนียเนาะ
สายฝอ
อ่า
เออสายฝอตัวนี้ตาสายฝอเนี่ยตามันตกหมดแล้วเนาะ
ค่ะ
ตกหมดแล้วเราก็ ทำระบบซ่อนแผลนะตอนนี้หาแผลไม่เจอนะ
คุณหมอทำอะไรบ้างหนูยังไม่รู้เลยอะ
เออก็ไม่รู้นะอันนี้ก็เพิ่งทำเมื่อคืนนี่ยังไม่ได้24 ชั่วโมงก็ลืมตามองสูงๆนะครับลืมตาโตๆนะครับก็
ค่ะ
เนี่ยมันไม่มีแผลแผลเผลอมันซ่อนหมดเป็นระบบซ่อนแผลหมดแล้วเป็นก็เรียกล็อกซ่อนแผล
อืม
อืม
ก็อยากได้ตาแบบลิซ่าหรืออยากได้แบบมิวแบบเต้ย
อ่า
มันตาโตๆแป๋วๆหมดเนาะ
ค่ะ
ก้มหน้านิดนึงครับแล้วมองสูงนิดนั่นเห็นไหม
โอ้โห
สวยเออเห็นไห่มนี่วันแรกนะเดี๋ยวพออีก2-3
นี
วันเนี่ยตาจะค่อยๆยุบบวมลง
ยุบบวมไปเรื่อย
นี่บวมที่สุดก็แค่นี้แหละธีรพรอ่ะธีรพรทำก็จะเป็นต้นตำรับล็อก2จุดนะ
อืม
ส่วนตรงนี้เราก็ล็อกแบบไม่มีรอยผมปิดหมดแล้วไม่มีอะไรผมไม่ร่วงด้วยนะ เราก็ไม่ต้องเปิดแผลไม่ต้องอะไรเนี่ยเราก็ซ่อน
ค่ะ
ๆเดินเดินเนียนๆไม่มีใครรู้
ไว้แค่นี้เอง เออเดินเที่ยวเลยเนี่ยไม่มีใครรู้
พอแผลแห้งค่อยเปิด
ในหันหน้าดูซิเห็นไหม มันไม่มีอ่ะไม่มีอะไรนะ
นี่ขนาดตัดผมสั้นนะเนี่ย
เลือดไม่โชกไม่มีเลือดโชกไม่มีสะเก็ดสะเกอะไม่มีช้ำเนาะ
<laughs> ไม่มีช้ำเนี่ย ไม่มีค่ะ
ครับฉะนั้นสิ่งที่เราทำตอนนี้เราเรียกว่าเป็น anti aging surgery Anti แปลว่าหยุดหรือว่า stop หรือว่ายันมันไว้
ค่ะ
aging แปลว่าแก่ นะเป็นศัลยกรรมชะลอความชะลอวัย
ต้อง maintain ค่ะ maintain อย่ารอให้แก่ค่ะ
maintain อย่ารอให้แก่ ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
<laughs> ต้อง
ตอนนี้เท่าไหร่
41ร่าง42ค่ะ
41 ย่าง 42 ก็ผู้หญิงเนี่ยจะเข้าวัยทองแล้ว รีบหยุดซะมันจะได้อยู่อย่างนี้เนาะ
<laughs> ฟังแล้วแสลงหู <laughs> ไก่ไว้ทอง
นี่มัน แต่ว่าพี่ขอโทษชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ชื่อมดค่ะ
คุณมดเนี่ยอยู่แคลิฟอร์เนีย เปิดร้านชื่อ Hope Hope นี่ก็คือ Health ใช่ไหม
Healthy Organic Positive Living ค่ะ
เราต้องไปกินกันที่อยู่ตรง county ไหนนะ
Studio City ค่ะติดกับใกล้ๆกับ Universal Studio ค่ะ
Studio City อยู่ใกล้ๆ Universal แล้วคนกินก็คือพวกดารา พวกทีมงาน production พวกตากล้องพวกนักร้อง
นักร้องเยอะค่ะ
พวกผู้กำกับ พวก นักดนตรีนักอะไรเล่นดนตรีที่ทุกอย่างอยู่บันเทิงจะมากินที่ร้าน Hope
ใช่
แกะร้าน Love Love นี่ย่อมาจากอะไรนะ
Love Organic Vegan Eating ค่ะ
Love Organic Vegan Eating
เป็นซูชิวีแกนค่ะขายวีแกนซูชิ
วีแกนเนี่ยบางท่านอาจจะไม่รู้นะ
แล้วก็
ก็คือ vegetarian นั่นแหละครับ vegetarian แต่ว่า vegetarian มีหลายแบบ
อันนี้
vegetarian แบบ vegetarian แท้เลยคือกินแต่ผักอย่างเดียว กับ vegetarian ที่กินไข่เราเรียกว่า ovo vegetarian ก็คือกินไข่
อืม
นะ
ของหนูไม่มี ไม่มีทุกอย่างมาจากสัตว์
คืออันนี้ไม่มีเลย อันนี้ทุกอย่างมา
มาจากพืช
จากพืชหมดเลย
เขาเรียก plant based นะคะตอนเนี้ย plant based
เขาเรียกอะไรนะ
plant based plant based food ค่ะ
plant based จะดีในดีกรีของการกินไอ้มังสวิรัติเนี่ย ตัวผมเองผมเคยกินตั้งแต่อายุ24 25 จนกระทั่งอายุ40 กว่านะผมกินมา 20 กว่าปี plant based จริง
อ๋อ
ๆ
ค่ะ
กินผักล้วนๆ ไม่มีเนื้อสัตว์แม้แต่ชิ้นเดียว กินเต้าหู้ กินถั่ว กินผักทุกชนิดนะกิน
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไร เอาเต้าหู้มาทำหมด เอาเห็ดมาทำหมด
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช้ ขาเห็ด ใช้ก้านเห็ด
ใช่ค่ะ
นะ เห็ดทุกชนิดกินหมดเลย
ค่ะ
เราก็วันหนึ่ง พอเราอายุมากขึ้น คุณหมอที่ดูแลสุขภาพผมบอกกินโปรตีนบ้างผมก็เลยกินปลา เราก็เรียกว่า
ค่ะ
pisco vegetarian pisco แปลว่าปลา
เอ่อ
แล้วต่อมาก็เลย
มันมีคำหนึ่งเขาเรียก pescatarian นะคุณหมอ
pescatarian ใช่ครับ pisco ก็คือกินผักกินปลา
ใช่อะ pescatarian ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นพวกกินนม และไข่ก็เรียกว่า ovo vegetarian นะก็คือกินไข่นะกินนมกินไข่
ค่ะ
แต่ว่านมเนี่ยเราได้จากสัตว์จริงแต่เราไม่ได้ฆ่ามัน ไข่ก็กินไข่ที่เป็นไข่ลมไม่ใช่ไข่ที่เป็นตัวเราไม่ได้ฆ่ามัน เพราะฉะนั้นเราจะได้บุญเราไม่ต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แล้วตัวเราก็สุขภาพดี วันนี้เราก็มาทำให้สาวไทยที่อยู่ในอเมริกานะ อยู่แคลิฟอร์เนีย
ค่ะ
ก็ต้องบินกลับมาทำที่ประเทศไทยนะ
ใช่ค่ะ
เมื่อวานก็ทำให้ไปวันก่อนทำให้อีกคนนึงก็เป็นคนไข้ที่มาจากแคลิฟอร์เนียเหมือนกันเนาะ ทำโดยหมอ ในโกลเด้นทาวน์
อืม
โกลเด้นทาวน์ก็อยู่ในแคลิฟอร์เนียนั่นแหละแต่ว่าออกมาแล้ว มันไม่ได้ก็เลยต้องมาทำให้ใหม่หมดเดี๋ยวเราค่อยมาว่า
แก้
กันอีกทีหนึ่งทีนี้เราก็อยากฝาก ไว้ว่าผู้หญิงวัยทอง
สะดุ้ง
เอ้ย
สะดุ้ง
ไม่ใช่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
กำลัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้ละใกล้ละนะ
อีกไม่กี่ก้าวอีกไม่กี่ก้าว
คือจริงๆนะเอาว่าตามตำราเลยนะผู้หญิงพอเลย30เริ่มเสื่อมแล้ว
ค่ะ
แต่พอ 40นี่เสื่อมจริงแล้วบางคน40เริ่มประจำเดือนพ่องแพ่งแล้ว
ค่ะ ค่ะ
45นี่มันก็มาบ้างไม่มาบ้างพอ50นี่ก็เตรียมตัวจะหมดแล้ว
ค่ะ
พอ52โดยเฉลี่ยนะ
ค่ะ
เมนก็จะเรียกว่า absolute
เมนพอส
คือ 100% พอ menopause ผมก็จะเปลี่ยนสีผิวก็จะเปลี่ยนสีเพราะฉะนั้นในวัยที่เริ่มจะเข้า วัยทองต้องทำก่อน
กำลังจะก้าวขาเข้าไป
ทำก่อน
พูดบ่อยแสลงหู
ล็อกเลยอย่าเข้าแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็บำรุงตัวเองโดยการเป็น vegetarian
อ๋อ
เนอะเพราะฉะนั้น
ก็เลยต้องอ่อนยาวตลอด
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะอันนี้เอาออกก่อนเนี่ยผมจะบอกให้ผิวพรรณเขาดีดีมากเลยเนี่ย
ค่ะ
ผิวดีเพราะกินผักแล้วไม่ฆ่าเนื้อสัตว์ไม่ฆ่าสัตว์เนี่ยไหลเลยเนี่ยไหปลาร้าไม่มีเต็มหมดเลยนะครับนี่คือคนที่
กระชับมากเลยเนี่ย
มีสุขภาพดีและจะอายุยืนนะก็ฝากว่าคนที่เราจะอยู่จนอายุ 60-70 เราต้องตั้งต้นตั้งแต่วัย 40 อยากจะอยู่
ค่ะ
70-80 ต้องเริ่มต้นตั้งแต่ 40 นะเริ่มทานอาหาร
ดูแลตัวเอง
เริ่มดูแลตัวเองกินของดีแล้วก็อยากจะทำล็อกนะระบบล็อกก็คือระบบซ่อนรอยทุกชนิดก็ เริ่มตั้งแต่เดี๋ยวนี้เริ่มตั้งแต่อายุเนี่ย40เนี่ยแหละดีที่สุดละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะอยู่ ตอนวัย60วัยเกษียณแล้วยังดูดี ต้องเริ่มตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะก็เดี๋ยวชื่อเล่นชื่ออะไรลืมละ
ชื่อมดค่ะ
คุณมดนี่ก็ดูหน้าคุณมดไปแล้วกันคุณมดลองเปิดผิวดูหน่อยสิเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแล้วจะบอกให้ผู้หญิงไทยนะผิวสีแทนเนี่ยคือผิวที่สวยที่สุดเวลาถ่ายมาในกล้องมันจะขึ้นหมดเลย
ให้ดู
นะ
นี่ขนาดไม่จัดไฟนะเนี่ย
ผิวอ่ะ
ขนาดไม่มีแสงอะไรช่วยนะไม่มีอะไรช่วย
ไฟจากหลอดไฟคลินิกเลยครับเนี่ย
ไฟธรรมดาเนี่ยแหละแล้วดูสวย
ไฟนีออนธรรมดา
คนจะสวยไฟอะไรก็สวย
สาธุ
แล้วก็เราจะต้องไปเที่ยวแคลิฟอร์เนีย
อ่า
ต้องไป
เชิญเลยค่ะ
เยี่ยมร้านของคุณมด
อ่า
เอาขอเบอร์ขอรูปหน่อยรูป
นี่นะครับใครที่อยาก healthy นะครับ
อ้าวโอเคนะ
สุขภาพดี
ครับ
อยากสุขภาพดีนะครับ
นี่อาหาร ร้านโฮปกับร้านเลิฟ อาจารย์ครับ
ตอนนี้อาจารย์ค่อนข้างฮอตครับมีแต่คนอยากเจอครับ
แต่เมื่อคืน
สวัสดีค่ะ
เอา
พี่ยืนหน่อยยืนหน่อยยืนให้ดู
ยืนยืนด้วย
ดูหุ่นดูหุ่น นี่คนที่ไม่กินเนื้อสัตว์เป็นอย่างนี้หุ่นดีมากเลย
ต้องยืนด้วย แต่ทานหนมนะคะ
กินแต่ขนม
กินหนมเยอะค่ะ
ครับผมอันนี้ก็
ค่ะ
สมควรกับเวลาเกรงใจคนไข้บ้านอยู่ไกลเรียกว่าเดินทางกันเป็นชั่วโมง ให้เขา
ให้ดูหน้าเก่า
ในนั้นก่อน
เดี๋ยวหน้าใหม่ค่อยมาดู
ดูรอดูตอนยุบ
ใช่ค่ะ
เอาแล้วเมื่อวานกลับบ้านยังไงครับเนี่ย
รอให้พอดีให้คนเขามารอนะคะ
กลับบ้านได้เลยนะ
ใช่ค่ะก็พอตื่นแล้วเขาก็ให้กลับนะ
โอ้โห
แต่ว่าเขามีโจ๊กให้ด้วยค่ะแต่ไม่ได้ทานเพราะว่า
อ้าว
กลัวเป็นมีหมู
อ๋อ
อ๋อ
โอ้เข่งเข่งเข่ง
ก็เลยไม่ได้ทานกลับบ้านทานซุปฟักทองที่บ้าน
เก่ง
ถ้าใครประมาณนี้บอกแอดมินก่อน
บอกล่วงหน้า
แจ้งล่วงหน้านะครับเพราะ
เพราะว่าทีมงานอ่ะเขาก็บางทีก็ผิดพลาดไป
ใช่เพราะแบบโจ๊กหมูที่นี่อร่อยมาก
ใช่ ผมก็จะตักหมูออกไม่ใช่ <laughs> ก็จะเอาหมู
ไม่ ก็จะสั่งแบบโจ๊กผักให้อะไรอย่างนี้
โจ๊กผักให้เพื่อจะได้กินยาหลังทำ
ค่ะ
ใช่
นะครับผม
ค่ะไม่มีปัญหาค่ะพี่รับผิดชอบตัวเองไปแล้ว <laughs> เมื่อคืน
โอ้โหนี่ครับดูแลตัวเองดีมากเลยเป็น
ใช่ฮะ
ค่ะ
ตัวอย่างที่ดี
ดูหุ่นเขาดีมากเลยฮะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับงั้นเรารบกวนเขาแค่นี้พอเดี๋ยวมีต่ออีกเคส
ครับ มีต่อ
ดึกๆยาวๆวันนี้
ตีสี่ตีสี่
อ่า โชคดีพี่
ว่าวันนั้นเมื่อวานเลิกตี 4อะ
ไม่อะให้ถามน้องคนอื่น
เขาบอกว่า
ตีสี่2 วันแล้วอะไรเงี้ย
จริงเหรอโอ้
น้องค่ะ
อ๋อ
โห
น้องนี้
ช่วง high season ช่วงจะปีใหม่คนอยากสวยก่อนปี
คนเยอะ
ตี 4 เลยเหรอ
ใหม่
คนเยอะมากเลยอ่ะ
เดี๋ยว3 ทุ่มกลับแล้วนะ3 ทุ่มแล้ว
แต่คนเยอะมากเลยค่ะ
ที่นี่คนเยอะนะคนเยอะนะพี่เดี๋ยวเชิญได้เลยครับ
ใช่ค่ะ
นี่ใครที่มานะครับก็แนะนำนะครับอย่ารอช้านะ
ค่ะ
อ่า
รีบมานะคะเพราะว่า
มาแล้ว ต้องนัดนะ
เดี๋ยวปรับราคานะ
นัดให้ถูกนะบางทีมาแล้วไม่ได้ทำจะเสียใจเอานะ
ได้ มีคนชมพี่สวยสวยค่ะหน้าเด็กค่ะโอ้
ขอบคุณค่ะ
อืม
จะไปทำนะคะรอก่อน
นะ
เคล็ดลับต้องไม่มีสามีนะหน้าเด็กกว่านี้อีก
ฮะ
พอมีสามีแล้วหน้าแก่เลย
ทำไมอ่ะ
<laughs> ล้อเล่น
สามีดูอยู่สะดุ้งเลย
อ๋อ
<laughs> มันฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อฟังไม่รู้เรื่อง
เป็นฝรั่ง
อ๋อ
อ๋อ
โอเคนะครับเคล็ดลับ
ค่ะ
ในการที่เด็กคือไม่มีสามีนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวจะมีเคสอีกเคสอยู่ไหนแล้ว
นะคะ
ไม่ยังไม่รู้เลย
ไม่รู้เหมือนกันโอเคงั้นเราจะจบเลยนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ